เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานข้อที่สองนั้น ท่านจะต้องสร้างบุญ บุญคือความสุขกว่าจะได้ความสุขได้ความทุกข์ก่อน ทุกข์ร้อนใจ ทำให้เราตีความหมายแก้ไขปัญหาทุกข์ได้ท่านก็เกิดความสุขเรียกว่าเวทนา เวทนาต้องผ่านทุกข์ ถ้าผ่านทุกข์ได้มาไล่สอบทุกข์ได้ ท่านสอบผ่านความทุกข์ได้ท่านจะมีความสุข มีความเจริญแน่นอนเพราะความสุขได้มาจากความทุกข์นักกรรมฐานทั้งหลายที่รัก โปรดรำลึกถึงความทุกข์ ปวดหนอปวดหนอเมื่อยหนอ ทุกข์ชอบไหมชอบ ข้าพเจ้าจะต้องเรียนความทุกข์คืออริยสัจสี่ เกิดทุกข์ ปวดหนอทุกข์หนอ ทุกข์เหมือเกินท่านทั้งหลายเอ๋ยสอบเวทนาไม่ผ่านท่านจะไม่พบความสุข เดี๋ยวจะตีติงออกมาว่าเจริญกรรมฐานไม่ได้เรื่อง